ยังแป๊บแป๊บแป๊บนึงได้ไหมได้
อ๋อได้
ได้ไหมได้ไหมเข้าเข้าเข้านะเข้านะ โอเคอย่าพิงนะอย่าพิงนะพิงไม่ได้พิงไม่ได้
อ๋ออย่าพิง
อ่ะของเราเรื่องอะไรคะลูก
ครับผมเรื่องอะไรครับ
ก็ชื่อเรื่องว่าเมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผม
ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรยังไงพอจะแบบว่า spoil ได้นิดนึงไหมคะ
spoil ได้เลยครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว มันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครชอบคุณครับผมชอบคุณก็จะเป็น ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็แบบว่าเป็นเรื่องเบื้องหลังมาก่อนครับเป็นเบื้องหลังให้กับแบบว่าแฟนเก่าอันนี้แบบโดนแฟนเก่านอกใจไงพอแฟนเก่านอกใจปุ๊บเราก็เลยแบบเปิดช่องแข่งเลย นี่แล้วก็แบบได้มาเจอกับ In Touch ตากล้องเรา ใช่
ค่อนข้างซับซ้อนมาก
ก็ให้รับซับซ้อนนิดนึงแต่จริงๆอ่ะมีเรื่องโอ้ย พูดได้ถึงไหน
อยากเล่าอ่ะเนาะ
เอออีกนิดนึงก็คือจะเล่าจบ
อีกแล้ว เอ๊ะ ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
เด็กๆเดินขึ้นหน้า
อ๋อได้
ได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวความแบบว่าความสนุกความอะไรในเรื่องนี้มันมันมีจุดไหนยังไงบ้าง
โอ้ยจริง ๆ เรื่องนี้ความสนุกมีหลายจุดเลยครับ ทั้งที่ตัวเนื้อเรื่องอะครับเป็นเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ทั้งคอนเทนต์กินคอนเทนต์เที่ยวเราก็จะได้เห็นการไปในหลาย ๆ จังหวัดในหลาย ๆ พื้นที่ไงครับทุกคนก็จะได้เห็นแบบความสวยงามของประเทศไทยเห็นคอนเทนต์แบบในความ create ของตัวชอบคุณใช่ครับแล้วก็กับบวกกับความที่เรื่องเนี้ยครับเป็นโรแมนติกดราม่าก็จะเห็นความดราม่าครับ
จริงๆเรื่องเรื่องเอก character มันไกลตัวพวกเรากันขนาดไหนอยากอยากให้แบบว่าแนะนำทีละคนก่อนค่ะว่ารับบทเป็นอะไรก่อน
เอาได้ ได้ครับ
ได้เลย
ครับผมก็ผมเติ้ลนะครับรับบทเป็นอินทัศน์ครับ
ครับผมผม First One ครับผมรับบทเป็นชอบคุณครับ
ครับผมผมเจมส์ครับรับบทเป็นที่รักครับ
ครับผมผมเฟิร์สรับบทเป็นเตวิทครับ
ครับ
อันนี้คือใครเป็นยูทูบเบอร์
อ่า ผม
บอกไม่ได้เหรอ
บอกบอกได้ครับเออคือตัวคือตัวตัวผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นแฟนเก่ากับเตวิทครับแล้วแบบว่าเหมือนเราแบบเปิดช่อง YouTube ด้วยกันมาก่อน แล้วพอทีนี้แบบเตวิทแบบเขาแบบนอกใจผมไงใช่ครับแล้วผมก็เลยแบบเออแล้วเขาก็มาขอช่องเราก็เราก็ใจดีไงเราก็ให้ไงใช่ครับแล้วทีนี้เราก็ไม่สนเราก็เปิดแข่งเลย
วันนี้เป็นแฟนเก่ากันอันนี้แฟนใหม่และน้องเจมเป็นอะไรคะ
โอ้ยยังไม่ใช่แฟนอันนี้ยังไม่ใช่ไม่ใช่แฟนครับอันนี้
น้องเจมส์เป็นใครครับ
เป็นตากล้องเป็นตากล้อง
ไม่น้องเจมส์น้องเจมส์
น้องเจมส์
น้องเจมส์เป็นใครครับ
ผมเป็นเอ่อน้องชายของพี่ชอบคุณครับผม ใช่ ตอนนี้ยังบอกได้แค่นี้อยู่ครับ
อืม
ใช่ฮะก็ถ้าแบบว่าอยากรู้มากกว่านี้ก็คือแบบว่าต้องรอติดตามในซีรีส์ได้เลยครับ
อ่า
ใช่ฮะ
เลิศ
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ถามไปว่าเหมือนแบบมันไกลตัวเราไหมแบบการการการเป็นยูทูบ
ฮะ
อ่า
เบอร์อะไรอย่างเงี้ยต้องปรับยังไงบ้างคะ
โอ้ยถ้าเอาอ่าก่อนเลยครับ
อ่า อ่าจริงๆก็ ถามว่าไกลตัวไหมก็ สำหรับผมตัวผมก็ก็ไกลอยู่ครับเพราะว่าเหมือนตัวละครชอบคุณเนี่ยแบบในเรื่องคือเขาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนิดนึงแต่ว่าผมก็จะแบบ ตัวอืมอืมโอ้พูดอันนี้ก็ไม่กล้าจะแบบว่าตัวจริงผมก็จะแบบติดติดเล่นไงแบบ
ที่เล่นที่เล่น
นิดนึง
เราต้องสร้างความสุขุมไหม
ใช่เราก็ต้องแบบว่าเอาแบบชอบคุณมาใส่แหละ ใช่ตอนตอนนี้แบบกำลังยัดเขาชอบคุณใส่อยู่แบบเบียดเบียดกับเจตนาอยู่ตอนนี้ ใช่ฮะ
แล้วยากไหมคะลูกพอต้องสร้างความสุขุมให้กับตัวเอง
โอ้ ผมตอนผมผมยากฮะผมว่าผมว่ายากใช้ได้เลยครับ
แต่ทำได้ใช่ไหมทำได้
ทำได้
อ่า
อ่าทำได้
ไหนลองสุขุมดิสุขุม
เออ
ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
เออได้เลยได้
อันนี้ชอบคุณยังไงเนี่ย
อ่าไม่สุขุมสุขุม
อ๋อสุขุม ครับผมก็ของเติ้ลก็เอาจริงๆถามว่าไกลตัวไหมมันก็ทั้ง ทั้งไกลตัวแล้วก็มันก็มีบางมุมที่ใกล้ครับอย่างเช่นแบบในเรื่องนี้มันมีความเป็นยูทูบเบอร์เป็น influ อย่างเติ้ลก็เคยเป็นแบบว่าทำ TikTok มาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาจจะมีความ
อ่า ชื่อช่องว่า
ชอบว่าอะไรนะ
What If ครับครับ
เออ
ไปดูติดตามช่องพี่เติ้ลได้ฮะ
ครับผมก็ <laughs> พูดถึงซีรีส์
โอเค ครับ
ครับผมก็แต่ว่าในเรื่องเนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างที่น้องบอกเพราะว่าตัวละครในในซีรีส์ครับก็อย่างตัวอินทัศเองก็จะเป็นอายุสามสิบตัว
ต่อเลย อ่าใช่ใช่ใช่
ชอบคุณก็จะอายุยี่สิบเก้าเขาจะมีความแบบโตขึ้นกว่าเรานิดนึงอาจจะมีความสุภาพมากขึ้นอาจจะมีความแบบเรียบร้อยมากขึ้นครับบางในบางมุมใช่
ใช่
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
ของเฟิร์สก็ถามว่าไกลตัวไหมก็ไกลตัวครับเพราะว่าปกติชีวิตเราเป็นคนน่ารัก friendly เป็นคนดีครับแต่เราได้รับบทเป็นตัวร้ายนี่แหละครับคือความท้าทายตรง
อ่า อ่าแบบตรงข้ามเลย
อุ๊ยแต่ดีนะอยากเป็นตัวร้ายบ้าง
ข้ามเลย แต่ก็มี
หนึ่ง
แต่ก็มีสิ่งที่เหมือนอยู่ก็คือเฟิร์สเคยทำยูทูบเบอร์จริงๆครับผมแล้วก็
อ๋อ
โอ้
เรียนสายอ่าด้านนี้มาด้วยครับผมก็เลยแบบพอจะจับจุดได้แต่พอไปถ่ายจริงๆก็มีแบบพูดผิดพูดถูกบ้างเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
นี่เราต้องฟาดฟันกับ
แต่ก็สนุกมากครับ
เฟิร์สวันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเจอซีนแรกก็หนักหน่วงเลย
ใช่ ฟาดฟันเลยแบบโอ้ยเกือบจะต่อยกันแล้วฮะ
ฟาดฟัน
เว้ย
ไม่ใช่นะถึงในซีนครับในซีน
อ๋อ
เออเออแล้วอย่างอย่างเฟิร์สได้ร่วมงานกับทั้งสามคนเป็นไงคะสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกรออยู่กองอย่างเดียวเขาไปสวีทกันที่ทะเล
วะ
ว้าย
สวิตสวีทคือ
ไม่ใช
แฟนจริง
นอกจอหรือในจอ่
เอ่อตอนนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยครับแต่เขาหายไปประมาณเกือบครึ่งวันได้
เขาสวีทกัน
ไม่ไปถ่ายไปถ่ายไป
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ่าย
ไปทำไปทำอะไรเหรอคะครึ่งวันนั้น
อ๋อไปถ่ายถ่าย
เปิดเผยได้ไหม
เราไปแบบว่าดูพระอาทิตย์ตกด้วยกั
อ๋อใช่ใช่อ๋อเป็นซีนซีนแบบริมเลครับริมเล
น ซีนพระอาทิตย์ตก
ว่าชีวิตจริง
ใช่
ใช่
ไม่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 
พอทำงานร่วมกันสามคนแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ ปกติทำงานด้วยกัน
โอ้จริงๆสนุกจริงๆไม่ได้มีแค่นี้ครับมีเฟิร์สได้ร่วมงานกับใคร
อ๋อมีพี่เอิร์ธอีกคนนึงครับใช่ครับ
อันนี้พี่เอิร์ธอีกคนใช่ครับ
แต่วันนี้พี่เอิร์ธน่าจะติดภารกิจมาร่วมกับเราไม่ได้
ครับผมก็เนี่ยได้เข้าซีนกับพี่ๆเป็นไงบ้าง
นะแต่ว่าจริงๆอ่ะทั้งทั้งเฟิร์สแล้วก็ทั้งพี่เอิร์ธคือแบบ อันนี้คือเจอกันครั้งแรกวันนั้นเลยแล้วเป็นเล่นซีนแรกคือซีนอารมณ์เลยแต่แบบรับส่งกันแบบเข้ากันได้เฉยเลยแบบเหมือนเราเรามีการจูนอารมณ์ก่อนเข้าซีนนิดนึงแบบ
อ่า
โดยผู้กำกับมือทองของเราแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
จ้า
คือแบบ นั่นแหละครับ
อ่ะแล้วเฟิร์ส
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เฟิร์สกับเจมส์ก็คือเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่น้องมีความต่างหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ อ่าเป็นไงน้องที่รัก
ก็
ก็เหมือน
ก็น้องชายก็มีความเป็นเด็กมากกว่าแบบว่าพี่ชอบคุณนะเพราะว่าพี่ชอบคุณก็แบบว่า สุขุมฮะ
ใช่สุขุม
ใช่ฮะตอนนี้บอกได้แค่นี้อยู่ครับ
อ่า
ใช่ฮะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะ
ต้องรอติดตามฮะ
ใช่ฮะ
ดูเฟิร์สอยากบอกต่ออีกนิดนึง
อะไรนะครับ
ดูเฟิร์สอยากบอกต่ออีกนิดนึง
อ่าบอกต่ออ่าคือ ไว้
ไว้
แม่
<laughs> เอ่อ น้องน้องน้องที่รักนี่ออกมาถึงไหนนะ
อุ๊ยอุ๊ยงั้นเดี๋ยว
อ๋อเอ่อไม่ไม่พูดดีกว่า
ไม่แต่จริงๆเคมีสองเคมีพี่น้องสองคนนี้เข้ากันมากดูเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเออดูเป็นพี่น้องกันดีอะไรอย่างเงี้ยใช่น่ารักน่ารักน่ารักทั้งคู่
ใช่ฮะ แล้วก็ผมอยากบอกอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าน้องที่รักกับพี่ชอบคุณนี่คือแบบสนิทกันมากแบบว่ารักกันมาก
ใช่ในในเรื่องคือสนิทมาก
ใช่แบบรักกันมาก
แบบเหมือนเพื่อนคือปรึกษากันทุกเรื่องเอางี้ดีกว่าครับใช่
ใช่ฮะ
เรื่องนี้จะเป็น part แบบหลายๆ mood อารมณ์เลยไหมคะ
อ่าจริงๆก็มีหลายหลายอารมณ์เลยครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรแมนติกดราม่านี่แหละฮะใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะใส่ความเป็นแบบว่า comedy เข้ามานิดหน่อย
comedy
อ่าพอพูดถึงโรแมนติกฉันมั่นใจเลยว่าพวกเธอโรแมนติกมาก
เรื่องเรื่องนี้เล่นเรื่องนี้เล่นคู่กันเรื่องที่สามแล้วด้วย
เรื่องที่สามใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะความหวานความอะไรของเรา
โอ้ก็ ก็พอได้เข้าซีนแบบโรแมนติกกับน้องไงครับในพอมันเป็นเรื่องที่เราผ่านผ่านมาแล้วแบบแต่ว่าเรื่องก่อนก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันโรแมนติกแต่เราเรารู้สึกว่า
ใช่
แต่แต่แต่พอเราได้เล่นกับน้องเรารู้สึกว่าแบบเออเราผ่านไปได้ด้วยดีเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับแบบซีนแบบซีนที่มันต้องโรแมนติกกันอะไรเงี้ยจริงๆเขาตัดออกไปด้วยนะ
เอ้ยโอ้ยอย่าพูดสิ ไม่เอา
จริงๆมีมากกว่านี้อีก
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
เออแสดงว่าเรื่องนี้ก็คือโรแมนติกเยอะอยู่
โรแมนติกค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ครับก็มันก็จะมี part แบบ part หนึ่งที่เป็นโรแมนติก part หนึ่งก็จะมีความแบบดราม่าเข้ามาเพราะว่าตัวเขาเองก็แบบมีปมหลายอย่างใช่ครับ
ดราม่า ใช่ฮะ
แล้วก็มีจริงๆเรามี background ตัวตัวของตัวละครอินทัศกับชอบคุณนะครับก็จะมี background ที่
โอ้ยเอาได้ปะ
นี่ก็
ใช่ใช่มีมี background บางอย่างแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนต้องรอดู
อ่า
อ่า
แต่ว่ามันมี background บางอย่าง
ครับ
เอออ่ะ
ฮะ
เรื่องที่สี่แล้ว smooth บ้างไหมคะสองคนนี้เล่น
ฮะ
เอ้ยเรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เราเพิ่มเรื่องให้เขาไม่กินเลย
อะไรนะฮะ
smooth บ้างไหมเป็นไงบ้าง
สมมติบ้างไหม
โอ้สำหรับผมผมก็ smooth นะครับแบบใส่กับพี่เติ้ลก็คือแบบ take เดียวผ่าน take เดียว
โอ้ย
เพราะแบบพี่เติ้ลแบบเก่งไง ใช่ครับ
ไม่เฟิร์สเก่งด้วยจริงๆทุกนักแสดงทุกคนในเรื่องเก่งเก่งทุกคนครับ
ไม่ ใช่จริง จริงๆฮะเก่งทุกคนจริง
ตายแล้วหวานขนาดนี้ขอถามสองคนเลยค่ะได้เห็น
จริงครับผมออก
เออ
ครับผม
ยังไงคะการันตียังไงบ้างคะเฟิร์สกับคู่นี้ลองพูดหน่อย
เป็นไงบ้างคะ เออการันตีความหวาน
เอ่อไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเขาหายไปทั้ง
เขาหายไปกันบ่อยใช่
ทั้งวัน
ไม่
ไหมเขาหายไปกันบ่อย
ก็หายไปถ่ายไง
ไม่เขาไปทำงาน
ไปทำงานทำงาน
ทำงานทำงาน
อ่ะได้ดูเมื่อไหร่คะได้ดูเมื่อไหร่
ได้
อุ้ย ได้ดูเมื่อไหร่ไม่
อันนี้อันนี้ก็ยังอันนี้
ไม่แน่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เราก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ต้องต้องถ่ายเข็มจีราต่อก่อนนะแผนเปิดกล้องเรื่องนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ่าก็คือแบบยังบอกไม่ได้ก็คือต้องรอ
ยังไม่ชัวร์
ยังไม่เจอ
ติดตาม
ยังไม่
เนาะ
ยังไม่
ชัวร์
ไม่
เชื่อ
ใช่
ชออ่ะฝากเนอะฝากมาฝากดีกว่าค่ะฝากให้รอติดตามเนาะเรา
อ่ะ ฝากสิ
อ่าก็ ฝาก support ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ฮะก็ขอฝาก ก็เรื่องนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวชื่อเรื่องนะ <laughs> เมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
ครับผมต้องดูว่า ชอบคุณเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ
เอาละถ้าถ้าชอบคุณไหนสิไหนชอบคุณ
ชอบคุณชอบคุณใช่ครับในเรื่องเขาในเรื่องฮะ
ยาย
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องเอาชื่อชื่อตัวละคร
ครับต้องต้องต้องมาดูกันว่าแบบชอบคุณจะมาทำงานเป็นแบบเบื้องหน้าได้ดีแค่ไหนแล้วเขาจะมีเบื้องหลังที่ support เขาได้ดีแค่ไหนเนี่ยครับผมก็ขอฝากยูทูบเบอร์ด้วยครับ
อ่า
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
<laughs>
ชอบเฟิร์ส